สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ก็นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับซานตาคลอสนั่นเองนะเดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กันตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครตามเกมนี้อยู่สามารถดูคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะ Poke Saga นะครับอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนั่นเองนะครับผม กิจกรรมที่ผมบอกก็คือกิจกรรม drop ของนะครับมันจะ drop ตุ๊กตาซานตาคลอสนะครับผมซึ่งตุ๊กตาซานตาคลอสเนี่ยนะครับจะเอาไว้แลกของรางวัลได้นะครับหลังจาก ที่เราทำกิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเข้ามานะครับในวันถัดไปนะครับผม โอเค ก็ให้เราเข้ามา กวาดล้างปกติเลยนะครับเดี๋ยวเราใช้วิธีกวาดล้างนะ มันก็ได้ตุ๊กตาซานตาคลอสมานะครับกิจกรรมเนี่ยเริ่มวันนี้เลยยี่สิบสามนะถึงยี่สิบห้านะครับมีแค่กี่วันเองยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามวันเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับในการ drop กันนะครับว่ามันจะออกบ่อยไหมนะครับนี่มาถึงครั้งแรกก็ได้เลยเห็นไหม นะเป็นตุ๊กตาซานตาคลอสนะครับอันนี้ผมเล่น ด่านปกตินะครับ ใช้พลังกายแค่หกเองนะฮะ เห็นไหมฮะ ก็มาดู rate ในการออกแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยระหว่างด่านปกตินะครับด่านระดับเทพนี่ไงออกแล้วแล้วก็ด่านแบบ master นะครับลองให้ดูสามอันเนาะ แต่ด่าน master อ่ะไม่ค่อยแนะนำหรอกนะครับมันเปลืองมา นี่ได้อีกแล้วครับมันเตือมันเปลือง stamina เนาะ ก็แนะนำแล้วกันให้เล่นแค่หก stamina ก็พอนะมันจะได้หลายรอบดีนะฮะ ได้อยู่สำหรับใครนะครับที่ไม่มี วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ศูนย์ผมเนี่ยก็ต้องกดทีละครั้งก็เสียเวลานิดนึงนะ เนี่ยได้อีกแล้วเมื่อกี้เห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่าใคร วี ไอ พี เยอะมันสามารถกวาดล้างได้ทีละสิบทีละสิบมันก็จะไวหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะลองเล่นกันดูนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมันได้แค่หนีได้อีกแล้ว มันได้แค่มาฟาร์มเนาะเพื่อได้ของไปนะครับแต่ว่ากิจกรรมที่มันจะมาเนี่ย ผมนะถ้าอ่านตามเพจเนี่ยในเพจมันยังไม่บอกหรอกว่าแลกอะไรเนาะแต่ว่าให้สะสมเก็บไว้ก่อนนะฮะผมคิดว่า ภายในวันสองวันนี่แหละจะมีกิจกรรมมาใหม่แน่นอนโดยใช้ อ่าไอเนี่ยแลกเนาะ โอเคผมมาลองเล่น แบบสิบสองพลังกายได้เหมือนกันเห็นไหม แต่ว่ามันเปลืองไงสิบสองพลังกายนะครับเป็นด่านระดับยากนะ อ่ะต่อมานะครับ ไปดูด่านระดับ master กันไหม ธรรมดาเทพ master นะเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวเป็นตัวแทนให้นะฮะ อ่ะลองดู master ออกไหมสามครั้งนะครับ ผมว่าไม่ออกหรอกแม่งเปลืองมากมันใช้ตั้งสามสิบพลังกายนะ ดูดิ สุ่มแบบธรรมดาได้ตั้งห้าครั้งมีโอกาสได้ตั้งหนึ่งชิ้นนะพูดถึงอะนะครับ โอเคลองดูนะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยแล้วกันนะ เนี่ยอย่างแปะพลังกายดูซิออกไหม อ่ะได้เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยได้เหมือนกันเห็นปะเออ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าพลังกายทั้งหมดของผมเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างนะ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะฮะ เต็มแม็กก็เลยนะฮะ จะได้สี่สักกี่ตัวหรอกตุ๊กตาซานตาคลอสนะ นี่ครับ ก็ได้อยู่ ผมว่ามันน่าจะเป็นกิจเอาไว้แลกของอะนะครับ มันน่าจะอยู่ในถุงรางวัลอะที่เราเคยเล่นกันอะนะครับ กิจกรรมเก่าๆนะฮะ มันจะเอาตุ๊กตาไปแลกในถุงถุงรางวัลแน่ๆนะครับ มันจะมีไอเทมอะไรมาให้เราแลกแหละนะครับ ก็อาจจะเป็นโปเกมอนดีๆก็ได้นะครับ อาจจะเป็นโปเกมอนเทพก็ได้ หรือไอเทมหายากก็ได้นะครับ หรือประดงประดับก็ตามเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่านี่ได้อีกแล้วครับ ถ้าเกิดว่าอ่า มีกิจกรรมนะครับแลกเข้ามาเนี่ยจะรีบอัปเดตให้ดูเลยนะฮะว่ามันแลกอะไรได้บ้างแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับว่าแลกอะไรดีนะฮะ กิจกรรมมันเปิดทางมาแล้วนะครับ ต้องเคลียร์กันก่อนนะ อันนี้ก็เป็นกิจด่วนที่เข้ามาเลยนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กว่าล้างนะครับ แค่ หกพลังกายก็พอนะครับ ประมาณ สามสี่ ครั้งก็น่าจะ drop แล้วนะ ก็ถ้าคนไหนโชคดีก็อาจจะได้ถี่กว่านี้นะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์การออกมันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเนาะ เนี่ยออกบ่อยอยู่นะ ง่ายๆเลยออกบ่อยกว่าฟักทองอะนะครับ ฟักทองนี่แบบโอ้โห อย่างนานกว่าจะมานะครับ โอเค ตอนนี้พลังกายจะหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยว อ่า ไปซื้อพลังกายรอบนึงแล้วกันนะฮะ อ่ะ โอเค ต่อเลยครับ ดูซิว่าจบวันนี้จะได้ <laughs> สักกี่อันเนาะ เออ แต่ก็ได้มาเยอะแล้วนะ น่าจะประมาณ สามสิบ อันกว่าได้แล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไล่ไปดูเรื่อยๆนะ อ่ะ โอเคครับ พลังกายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะครับ วันแรกเนี่ยจะได้สักกี่อันนะครับผม น่าจะ สามสิบ กว่า สี่สิบ ได้นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะฮะ อะไรวะเนี่ย ก็ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สามสิบเก้า นะ อ่ะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ